สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแคทมี่ channel แวบๆเหมือนเดิมนะคะ วันนี้หน้าสดนะคะหน้าสดนะจ๊ะ ตื่นขึ้นมากับมาซ้อมกับพี่น้องครับซ้อมกินนอนซ้อมกินนอนล่ำซ้อมกินนอนอยู่สี่แล้วพี่น้องนะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 18บ่แม่นเช้าแล้วล่ะบ่าย 3บ่าย 2แล้วนะคะ ก็ตอนนี้เราก็ซ้อมรอบสุดท้ายก่อนทำการแสดงคืนนี้นะคะ วันที่ 18นาริตะไลฟ์รอบที่ 22 นะจ๊ะ ผู้ใดไม่ได้ซื้อบัตรจองตั๋วนะคะฝ่าวๆแล้วเด้อพี่น้องเด้ออีกจ่อยประมาณ 4-5 โมงแลงเราจะอนุมัติไม่ทันแล้วนะคะ เพราะว่า มันสิลังเขาลังเขาอะนะอาจจะได้เบิ่งย้อนหลังผู้ใดซื้อตั๋วหลัง4 โมงแลงนะจ๊ะ วันนี้ก็เต็มที่เหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้กำลังทำการซ้อมสคริปต์ช่วงสุดท้ายอยู่นะจ๊ะนะจ๊ะอยู่ในสตูแล้วค่ะ อีกประมาณบ่าย 4เดี๋ยวเฮากับสิได้ไปแต่งหน้าทำผมแต่งตัวกันแล้วนะคะ วันนี้พ่อกับบรรยากาศที่สดใสหนาสดแน่พี่น้องไม่ต้องกลัวก็ไม่ต้องกลัว น้องน้ำตาลตื่นหรือยัง ตื่นหรือยังลูก โอ้ใส่ถุงน่องมาแล้วเรียบร้อยพร้อมแต่งหน้าสร้างว่าไหนสร้างว่าสงดูบ้านตื่นอยู่
ยังจะแต่งประมาณ3 โมง
3 โมง 4 โมงนี่มันก็จะ3 โมงเลยลูกสร้างว่านมาอยู่
ประมาณ4 โมงอะมันก็ทันอยู่จ้ะ
เออ แต่ว่าน้องพร้อมมากนะคะพี่น้องค่ะแม่ปอยยังไม่ดุไม่ลุกเลยค่ะแม่ปอยยังบ่ได้มานะคะน้องใส่ถุงน่องทานแล้วพี่น้อง เขามีความพร้อมนะคะ วันนี้อนุมัติเท่าไหร่แล้วลูกนะเวลานี้กี่คนแล้วในกลุ่ม
อ๋อประมาณหมื่นกว่า
หมื่นเท่าไหร่ หมื่นกว่าแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ซื้อบัตรจองตั๋วนะคะ รอบนี้รอบ22พี่น้องนะคะซื้อมือหนึ่งได้เบิ้งฟรีอีกมือหนึ่งพี่น้องคุ้มค่าถือว่าเป็นการคืนกำไรให้กับพี่น้องแฟนคลับฮะ ลงตอนนี้แหละ ลงตอนแรกๆนี่แหละ
เพื่อนนึกว่าสิไปลงตอนนี้ก็จะอะไรสุดแล้ว
อุ้ยบอลแล้วบอลแล้วบอลแล้วก็ลงก่อนไรสดนี่แหละจ้า
ดึงดันดึงดัน
ก็เป็นช่วงแรกๆนะคะ
ดึงดันมาเตี้ย
ก็เตรียมมาซ้อมด้วยนะคะ
เนอเนอ
ดึงดาวดึงดาวสวัสดีค่ะแม่หมีนะคะแม่หมีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สดมากเลยวันนี้
วันนี้พากันสดมากเลยนะคะหนังหน้านะคะ
สดมาก
การกี่ขั้นแต่งก่อนนะพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวมันก็สิได้แต่งอยู่นั่นนะ เดี๋ยวบ่าย 4 โมงเราก็จะไปแต่งหน้าแล้วนะคะ ก็เลยหน้าสดก่อนเนาะ นี่น้องน้ำตาลกับน้องวินเนอร์ก็กำลังจะแต่งกำลังจะแต่งของเรากำลังจะซ่อมนะคะ
ซ้อมซ้อมค่ะซ้อม
ซ้อม เนี่ยพูดถึงความรู้สึกเมื่อคืนหน่อยหน้าแดงๆไปทำอะไรมา
ครับ
หน้าแดงๆไปเฮ็ดหยังมา
ไอพี่แคทมี่แล้วพี่แคทมี่งามเนาะ
โอ้ยบ่แม่นแล้วหัวสูบอยู่พุ่น หัวสูบอยู่กับอันมือคีย์บอร์ดพุ่น
ยินดีต้อนรับวินเนอร์เข้าสู่สมาชิกอาลากแลนด์นะคะ
เพราะ
จะได้จังว่า
รับน้องครับรับน้อง
พอไงตอนวันเราเบิดแล้วเราเบิดแล้วจันเบิดจังไดสะดอกเนี่ยไปเห็นวินเนอร์หัวสูบอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ไม่ดราม่านะคะเพราะว่าน้อง20กว่าปีน้องบรรลุนิติภาวะแล้วนะคะไม่ดราม่านะคะทำไมต้องกินเหล้าทำไมต้องกินเบียร์โอ๊ยเขาใหญ่แล้ว นะคะก็เป็นธรรมดาสังสรรค์พี่น้องค่ะ
เคยกินน้ำเปล่าแล้วไม่เมาครับพี่
เคยกินน้ำเปล่าแล้วไม่เมาสนองว่า
มาเลยครับ
ไม่ดราม่านะคะพี่น้องค่ะเป็นความมวลซืนที่ห้านะคะเหมือนว่าร่วมตัวกันกับมีนิดหน่อยแน่กรึบกรึบแซวน้องไปนะคะแต่น้องก็ไม่ได้เมาดอกอันนี้เบาหยอกกันเล่นนะคะเดี๋ยวยังไงเราไปซ้อมกันต่อเลยจ้า
ก็เป็นบรรยากาศการซ้อมนะคะ ตอนนี้น้องวินเนอร์กับน้องน้ำตาลก็ซ้อมเพลงคู่กันอยู่นะคะ รอติดตามในไลฟ์สดรอบที่ 22 นี้นะคะ เย็นนี้นะจ๊ะนะจ๊ะอีกสักครู่ ว่าจะเป็นเพลงอะไรนะคะ รอเซอร์ไพรส์จ้า
ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องกันแล้วนะคะกำลังจะเขียนคิ้วนะคะตอนนี้เรายังไม่มีคิ้วนะคะ ก็น้องๆก็กำลังเขียนคิ้วค่ะ ไม่มีก็เป็นช่องนั้นสาวมโนราลงเหรียญรามมาเลย
กำลังพยายามรวบผมให้มันตึงอยู่ค่ะ
นะคะตอนนี้แค่นี้ก็ไม่เฝ้านะคะเพราะว่าขนของเมียพี่น้องค่ะ เขาไล่ทีพี่น้องเขาไล่ที
แล้วก็จะไปนอนใส่แบบนี้นั่ง
นั่นก็ไม่แอนผลมั้งภาษาก็นอนหนีเลยยาย สกัดอุ้ยไม่อยากดอกภาษาตัวคนเดียว
ไม่อยากจะเมียด
เพราะว่าฝ้าขนของอันชุดหมอลำออกมาพี่น้องเพราะว่าห้องส่วนตัวเขาสิกลายเป็นห้องแม่ยายต้อย เพราะว่าข้างบนเขาสิทุบฉิมแค่ว่าสิเฮ็ดเฮียนบัดแม่ครัวไว้หมองอยู่ก็เลยต้องมานอนห้องแคทมี่บัดแค่มีกับ แค่ว่ามันก็ขึ้นมานอนน้ำกุยทั้งเฮียนก็สิมานอนเขาแก้ไม่เอียนให้จังไดก็บ่รู้นะคะก็เลยได้ขนนั่นชุดหมอลำออกมาก่อน นะคะเหลือแต่เสื้อผ้าส่วนตัวมันก็มีบ่หลายของส่วนตัววันนี้ก็เลยต้องรีบขนเพราะว่าหลังจากไลฟ์สดเขาก็จะทุบเฮียนเลยนะคะ นะจ๊ะนะจ๊ะก็เลยเมียอยู่พี่น้อง ใหญ่สมโนครัว ขนมาแล้วพี่น้องกำลังถาเหล้าให้เขาไปซื้อเหล้าอยู่ ก็จะขนชุด คล้ายๆว่าเป็นผับได้แหละพี่น้องคือแบบว่าจะมีเสื้อผ้าแต่ละคนนะคะห่อยอยู่เลยนะจ๊ะนะจ๊ะหอดย่ามมากกับมาใส่เอาเลย เป็นหลังเวทีในผับแห่งหนึ่งแล้วล่ะค่ะอันนี้กับมุมของแคทมี่นะคะ แต่ว่ารอราวตากผ้าอยู่รอราวห้อยเจี้ยผ้าอยู่ตอนนี้มัน ก็กวางอุญุอัญญาเป็นน่องงัวอยู่นะคะ จากเด็กบ้านนอกท้องนาพบพินมนุษย์ขมินบินจรเรือ เขียนคิ้ว อะตัวยค่ะตัวย
อู้โลด
มีกรอบดีงามเหมือนแต่พันได้แต่งผลเนาะ
แกงละหนึ่งแกงหมอใหญ่แซ่บ
ใส่ผงชูรสน้ำเด้ อันพอดีกระจอบเบิ่งมันเอาไปแต่งหน้าจากพ่อวัน
บอกเลยเด้อ บอกเลยว่าบ่มีการก๊อปปี้
หน้าไผหน้ามันบ่
บ่มีการมาหลอกกัน
เฮ็ดจังได๋กบผ่าได้
ข้อหามาหลอกกัน
บ่แม่นเฮ็ดจังไดจังแต่งบ่ได้ดอกแบบนี้นะเงียบๆนั่นน่ะ
เออแม่เออ
แต่งบ่ได้ได้ไปก็แต่งบ่ได้ได้แบบนี้
บ่ได้ตัว เพราะว่ายายแคทละมักยืมมันบ่ต้องยืม
อ๋อคอนเทนต์ล่าสุดนะคะของแคทมี่นะคะแต่งยังไง แต่งยังไงด้วยการยืมแต่งหน้าฉ่ำๆ เห็นบ่เคต้องแต่งแบบเบิดแล้วมันก็สิงามเห็นบ่ คือญี่ปุ่นนี่
เมื่อก่อนก็จะเอาผมสีเขียวออกมันก็ชมพูดิ เพราะผมมันอ่ะ
เป็นบ่
มันกันซีแต่เราต้องเติมอีก
โว้ย
เติมอีกแม่มันยังไม่สีชมพูเลย
เดี๋ยวมันอ่อนเองกว่าจะเวลาแสดง
ปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง
อย่ามา แต่งหน้าเตย ไปด้วยกันมาก
มาแม่เตยมาก
แต่งหน้าบักเตยมันหน่อยๆแล้วในนัดสู ดีครับ
ปลาเนี่ยไป ปลาเทียม
เฉียดดิ่งสุดฤทธิ์ อ๋อ
มาอีกแล้วมา
เอา ต่างคนต่างทายกันวันนี้
โอ๊ย
อุ๊ยใจตรงกัน ใจตรงกันก็จะอาจจะเป็นเนื้อคู่กันตั้งในดอกแม่ปอ
เขาสิบวชจูงให้เราแค่
เมียปอกันเสียสุดเลยนะสูเกลียดอีหยังมักจะได้นั่นนะแม่ดีบ่ดีอาจจะเป็นหลานไพ่ก็ได้นะ อยากได้บังไฟหลานไปเป็นหลานไพ่บ่
คือได้หมวกงามแท้
FC ลุ่มตบนะคะสิมาเอาน้องวินเนอร์ไปจังใด
เอา หมวก50 บาทตัวนี้เอารัชดา
เอ๊ะบอกว่าจะมอบได้แท้
ได้คิวแล้วไปแม่
โอ้ยเซ็งเด็กกับโกโก้เบิร์ดมันหกอีกแล้วก็นี่นี่เด็ก
จะกินบ่
จะกินแล้วก็ไปมือแรกกับไปเรียนขีดแต่ขีดแดง
อ๋อมันกินละขี้บ่บิ๊กอันนี้
เข้าห้องน้ำอยู่รีดไขมันเบาๆแต่ไม่ขี้แบบดีท็อกนะ
อ๋อ
อันนั้นบุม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 
อีหลี
นั่นแต่ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ห้ามกินเราไปทางด่วนหลดมึงตายโหลดดีท็อกนั่น
เออกาแฟกับคือกันละอะไรกับคือกันละแต่มันมีอาการสิคือบ่กินเลย แล้วมันแบบว่ามันเอาไปอยู่ดิมันคือสิออกอย่างเดียวรวดตอนนั้นนะ
ตอบ
เธอจำได้ว่าตอนไปล่ำอยู่อุบลนั่นไหมเทียต้อมแวะเจือนซูแวะเจือนนั่นแหม
ไม่สิกด
บ่แล้วจักเทียนั่นอัน ขนมเจียบนั่นแม่เอาเขาไปล่ำอยู่อุบลนั่นแหมยังก็เว้นนั่นแหมที่เอ้ยปวดฉี่นั่นแหม
เออ
บิกกี้ว่าข่อยเข้าใจอยู่ว่าปวดฉี่ดีท็อกมันเป็นจังไดว่าซั่น
มันคือสิออกเลยมันบอกคือขี่ธรรมดาเด้ให้อ่านได้บ่ล่ะ
มันสิออก ใครสนใจนะคะดีท็อกคุณแม่พาวแล้วก็กาแฟนาริตะนะคะแล้วก็โกโก้นาริตะนะคะผอมเพรียวหุ่นดีแค่มีก็สิกินต่อพี่น้องเพราะว่าได้กินมา3 เดือนน้ำหนักขึ้นอูลูอูลูอยู่
ให้กินดีท้องแต่ที่มาอ่านบอกขอลองค่ะ เสียใจ
เนี่ยปออะไรจะบอก
อืม
จะเอแล้วแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเฮาขึ้นไปขี่ไปเหี่ยวให้มันแล้วกับพี่น้องค่ะสิได้ใส่สุดแล้วนะคะ ก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ ท่านได้เฮ็ดผมจ้ะเดี๋ยวขึ้นมา เหี่ยวก่อนปวดเหี่ยวพี่น้องเดี๋ยวใส่ถุงน่องแล้วมันสิขานเหี่ยวนะจ๊ะนะจ๊ะตอนนี้ก็ อยู่ตรงนี้ละจ้ะบ้านพักนะคะอยู่ทางหลังก็เป็นออฟฟิศนะจ๊ะก็ที่เก่าเวลาเดิมค่ะพี่น้องค่ะเริ่มต้นตั้งแต่ 19:30 น.เป็นต้นไปนะคะ standby หน้าจอรอเลยนะคะใครซื้อบัตรจองตัวแล้วถ่าหนาเวทีแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ เฮ็ดกับเขาก็อีแมนเด้
ทุกคนซื้อบัตรอยู่ในนี้เลยนะฮะไฟมาแล้ว
กำลังแต่งตัวกันอยู่นะจ๊ะ ตำตำน้อง อย่างแม่
นางงามบอก
แม่มีคือสวยแท้ แม่พญาค่ะ วันนี้จมมุน้ำตามทองเรือจิล่ำเรียงอย่างนันค่ะติดตามนะคะพี่น้องค่ะ
รอติดตามค่ะพี่น้องคนแสดงกับล้วน
ซ้อมจอมิวสิกนะคะ
เพชรซ้อมจ้อ
ค่ะ ตอนนี้ก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะกำลังรอออกกำลังรอไลฟ์นะคะ อีก 20 นาทีจะไลฟ์สดนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน เจอกันหน้าเวทีจ้า นาริตะไลฟ์ครั้ง 22 อย่าลืมนะคะ
เอาปีกไปเรียนแจกได้เลย